สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel กับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ในงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดวิ่งสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ เดือนเก้าเนาะก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ ร่ำรวยในแนวทางนะคะที่สาวโอนให้ไปเนาะวันนี้ก็ขอให้มานะคะสำหรับงวดที่แล้วกับขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะงวดที่แล้วนี่หลุดนะคะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวโอนก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยจับไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับวันนี้นะคะตัวเด่นนะคะในรัฐบาลไทยนะคะสาวโอนชอบนะคะในรัฐบาลไทยชอบห้านะคะห้าแล้วก็แปดวิ่งรูดเม็ดเดียวที่ห้านะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็สามารถวิ่งรูดตามได้นะคะ ไม่งั้นก็ลองเอาแปดนะคะ ไปวิ่งรูดแทนห้าก็ได้นะถ้าถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะไม่งั้นก็ลองจับไปเป็นตัวเด่นได้นะคะ ไปจับคู่ใส่กับตัวเลขที่พี่ๆชื่นชอบได้นะคะสำหรับแนวทางในงวดนี้นะคะ ก็ขอให้ปังๆ ขอให้เฮงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ออกทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลลาวนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดีทั้งสองเอ่อรัฐเลยนะคะพี่ๆในตารางก็จะมีห้ามีแปดมีสองนะคะ แล้วก็มีเจ็ดมีหนึ่งมีหกนะคะ เด่นที่ห้ากับแปดนะคะสำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะในวันนี้นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวย้ำว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามก็ได้นะคะสำหรับตัวที่ชอบนะคะในวันนี้ห้าสองห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ห้าสามห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้าแปดสำหรับงวดนี้นะคะ ตัวที่สาวโอนชอบก็จะมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะคะ แล้วก็ห้าเจ็ดห้าแปดนะคะสำหรับแนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ อย่าลืมไปกลับเนาะก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะ โชคดีในหวยรัฐบาลไทยในงวดนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะสาวออนก็มีเพียงเท่านี้ ก่อนออกไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีค่ะวันนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในโค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าใครไม่ชอบสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก็รอโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ